ช่วงไอเดียสอนศิลป์ต้นกล้วยสีสวยสวัสดีครับสวัสดีค่ะวันนี้พวกเราสองคนจะพาเพื่อนเพื่อนมาเที่ยวสนุกกับศิลปะที่หมู่บ้านปฐมค่ะโอ้ยเที่ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเป็นไรหรอคะเจะตรงไหนหรือเปล่าคะไม่ใช่แค่ที่พี่หิวข้าวก็แค่ที่บอกจะพาพี่มากินของอร่อยแล้วมีประโยชน์ไงใช่ไงคะแต่ว่าเรายังกินไม่ได้ค่ะเราต้องช่วยกันทําก่อนค่ะ อย่างนั้นเคที่พาไปเลยดิเร็วเร็วเร็วไปค่ะไปลูกสวัสดีค่ะพี่มาีสวัสดีค่ะกำลังหิวเดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ค่ะกินแบบเนี้ยมันธรรมดาเกินไปค่ะเราจะเอากล้วยนั่นแหละค่ะมาทำเป็นขนมกล้วยค่ะดีเลยเคที่งั้นเราถามขั้นตอนเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะมีวิธีทำนะคะเราจะใส่กล้วย ปอกกล้วยหนึ่งลูกใส่กะละมังนี้นะคะเราใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ1ช้อนค่ะ,ะเดี๋ยวเราใส่แป้งเท้าเยม่อม้อหนึ่งช้อนนะคะแล้วก็น้ำตาลใสายแดงครึ่งช้อนค่ะแล้วก็เกลือค่ะปลายช้อนนะคะแล้วเรากะทิหนึ่งช้อนอแล้วเราจะใส่มะข้าวทึนทึกนะคะ1ช้อนค่ะ เท้าทึนๆหรอคะใช่ค่ะใสอีกได้ไหมคะแคทีชอบได้ค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาขยำกันนะคะโอ้โหต้องเละแบบนี้เลยหรอคะใช่ค่ะไม่งั้นขั้วเขาจะเป็นชิ้นๆไปจะไม่น่าทานค่ะผสมกับแป้งให้เสมอกันเลยค่ะของน้องพลได้แล้วค่ะขอให้คนอีกนิดนึงแป้งจะได้ไม่จับตัวได้ครับค่ะตอนนี้ส่วนผสมของเราเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะเตรียมนำไปห่อใบตองนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองห่อให้ดูก่อนนะคะโอ้ยเหมือนจะง่ายนะครับเนี่ยแต่เราต้องลองดูครับนี่ค่ะไปปิ้ง ลัอบิ้้อ่ะประมาณ15นาทีถึง20นาทีค่ะมาลุ้นกันค่ะว่าจะอร่อยหรือเปล่าคือเราต้องพลิกไปพลิกมาเหรอใช่ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวใบตองเขาจะไหมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มารีมากๆเลยนะคะขอบคุณครับป้าพิพนไปชิมกันไปเลยอที่อุ้ยดีเลยอืมน่ากินมากเลยนะครับขอชิมก่อนละครับ ้วยนี่มีประโยชน์มากเลยนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบให้เราไปวาดรูปได้ด้วยนะครับงั้นวันนี้เดี๋ยวพลจะสอนเพื่อนๆวาดรูปใบกล้วยแล้วกันนะครับเคที่ได้ยินมาว่าพี่พลจะสอนเพื่อนๆวาดใบกล้วยสินะคะเพราะฉะนั้นเคที่จะสอนเพื่อนๆวาดกล้วยทั้งลูกเลยค่ะกล้วยนี่มีประโยชน์จริงๆเลยนะคะเนี่ยพี่พลทำอาหารก็อร่อยทําขนมก็อร่อยอร่อยใค่แล้วเคที่แล้วต้นกล้วยเนี่ยยังสามารถเป็นแบบให้เราวาดรูปได้อีกนะเคที่อย่างนั้นคุณขอวาดเป็นใบแล้วกันครับ เป็นใบหลายๆใบซ้อนกันครับโหถ้าอย่างนั้นเคที่ขอวาดแค่ผลก็พอแล้วค่ะอ่าได้ครับเริ่มเลยดีกว่ามาเริ่มที่ใบแรกเลยนะครับเป็นใบเอียงๆหน่อยเคทีจะเริ่มจากวาดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะจากนั้นก็จะขีดตรงมาแบบนี้เลยก็จะเป็นใบกล้วยนะครับที่อยู่ใบหน้าสุดของภาพครับจากนั้นเคตีก็จะวาดโค้งแบบนี้เลย ที่พลว่านะครับก็คือรอยฉีกของใบตองครับเคที่เริ่มทําผลต่อไปแล้วนะคะพลจะวาดเป็นดงกล้วยนะครับจะเห็นแค่ส่วนใบนะครับไม่เห็นส่วนต้นนะครับนี่พี่พลเริ่มวาดใบที่สองแล้วหรอคะเนี่ยใช่แล้วนี่ขนาดยังไม่ลงสีเคที่ก็ยังมองออกเลยนะคะเนี่ยเคที่จะวาดสามลูกก็พอค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะลงสีด้วยสีน้ําค่ะเพื่อที่จะทําให้มันเหมือนจริงยิ่งขึ้นค่ะเคนที่ก็จะเริ่มลงสีเหลืองไปก่อนนะคะแล้วจากนั้นก็จะค่อยแต้มสีที่เหลือค่ะอ่าผลนะครับจะใช้เป็นเทคนิคเปียกผลเปลียกนะครับอ่าผลก็เริ่มระบายเป็นสีเขียวอ่อนข้างหนึ่งแล้วก็เขียวเข้มข้างหนึ่งนะครับเคนที่ก็จะใช้สีเหลืองที่เข้มขึ้นนะคะมาลงตรงส่วนของน้ําหนักค่ะ สีส้มนะคะแต้มจงผลกล้วยค่ะเพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักค่ะผลสังเกตเห็นใบกล้วยนะครับบางใบเนี่ยมีสีออกส้มๆน้ำตาลนะครับมันเป็นใบกล้วยที่แห้งแล้วนะครับเกนี้ก็จะเริ่มเติมสีเขียวด้วยนะคะ กล้วยเคที่เสร็จแล้วหรอใช่ค่ะเคที่ก็จะเริ่มทําพื้นหลังค่ะเป็นเหมือนมากเลยเคที่เ <c oughs> พื่อนๆก็ทําได้ค่ะแค่ฝึกบ่อยๆค่ะตอนนี้นะครับพนเริ่มลงลายของใบกล้วยแล้วนะครับตรงส่วนที่สีแห้งแล้วนะครับเพื่อให้สีมันไม่ไหลรวมกันนะครับ ต่อไปนะครับคนก็จะเริ่มลงแบกกล่าวแล้วครับแบกกล่าวของคุณนะครับใช้เป็นเทคนิคเปียกบนเปียกครับเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับนี่เป็นใบกล้วยส่วนของเคที่ก็เป็นผลกล้วยค่ะได้กินขนมอร่อยๆอแถมได้ ใช่แล้วเคที่ถ้าสมมติเพื่อนๆออกไปเที่ยวข้างนอกวานะครับก็หารูปหาแรงบันดาลใจอะไรมาวาดงานศิลปะแบบพวกเราได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมส่งมาอดพวกเราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายทีวิกแล้ว่ะคะ่ะพี่พลถ้าอย่างนั้นเราไปกินขนมกล้วยกันต่อดีกว่าไหมคะไปไปเลยเคที่ไป